สวัสดีค่ะทุกคนนะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ปัญหามีไว้แก้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่าไปเรื่อยๆเนาะ เล่าสักห้านาทีก็พอนะคะ นี่เลยปัญหามีไว้แก้นะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ด้านนอกสวยงามดีมีกระจกสามบาน เป็นกระจกรับออเดอร์เนาะลูกค้าจะมาด้านหน้าด้านข้างก็คือ ถ้าเราไปจอดนี้ไม่มีปัญหาเลยทุกคนสำหรับที่จอดเนาะ เราจะได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คือสะดวกเราหมดเลย อันนี้ก็คืออ ด้านข้างของเทรลเลอร์นะคะ มันจะเป็นเทรลเลอร์ที่มันไม่ได้ย้ายไปไหนเนาะทุกคน จะเป็นที่ hook แบบนี้เลยต่อกับ หลังรถปิกอัพนะคะ ต่อกับรถยนต์ อันนี้ก็คือด้านหน้า อันนี้ไซส์ สิบแปด feet นะทุกคน สิบแปด feet ก็เท่ากับรถบัส คันน้อยๆหนึ่งคันนะคะ นี่ เปิดออกมานะคะ เปิดออกมาข้างในยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าอยากจะมาลงวิดีโอแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะ ความยากความง่ายของของความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นในในวันข้างหน้าทุกคนนี่เลย อันนี้ก็ paint นะ อันนี้ก็ทาสีทุกคน ก็เป็นเรือจำลองนะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ช่างวาดภาพนะคะ บอกว่าจำลองให้ Anny ดูก่อนว่าชอบไหมนะคะ อันนี้รูปภาพเราจำลองมาจากเรือหางยาว <laughs> เรือหางยาวกระบี่นะทุกคน เรือหางยาวกระบี่เนาะ แล้วก็บ้านเราเป็น เป็น เป็นทะเลนะคะ เป็นทะเลก็จะเป็นแบบว่าเออหิน แล้วก็พระอาทิตย์ตกนะ นั่งชมพระอาทิตย์ตกที่ริมทะเลเนาะ นี่ประมาณนี้แหละอะมาดูด้านในกัน ตรงนี้เป็น เป็นที่ลากกับ เป็นที่ลากกับรถยนต์เนาะ ประมาณนี้ทุกคนอะเราก็จะไม่ได้ลากไปก็คือเหมือนเอารถไปจอดไว้ประจำตำแหน่ง แล้วก็จอดไว้อย่างนั้นเลยเช้าไปเย็นกลับนะคะ นี่ด้านในทุกคน ตรงนี้ของเราก็อธิบายไปเรื่อยๆนะทุกคน ตรงนี้จะวางตู้เย็นนะคะ เปิดขึ้นมาก็เป็นตู้เย็นด้านบนเป็นช่องแช่แข็งเนาะ ตรงนี้ก็เป็นตู้แซนด์วิชนะคะสำหรับแช่ผัก เออไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ เออ ตรงนี้เป็นซิงค์นะคะ ซิงค์เขาก็ให้มีเอ่อสามอันสำหรับทำอาหารแล้วก็หนึ่งอันสำหรับล้างมือ ตรงนี้ก็เกิดปัญหานิดหน่อยทุกคนนะ อันนี้ก็ไว้สำหรับที่กรองน้ำเสียนะคะ เพราะว่ามีคนแนะนำบอกว่าให้เอาไว้ด้านนอกรถได้ ข้างในเราจะได้มีพื้นที่เหลือ โอเค เดี๋ยวเราจะรอ เราก็สั่งมาจากเอ่อช้อปปิ้งนะคะ สั่งมาจากช้อปปิ้งเป็นกล่องเนาะ เดี๋ยวเอาไปต่อด้านนอก อันนี้ก็คือรอปั๊มน้ำเสร็จแล้วที่ไดน้ำเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็เกิดปัญหาอีกนิดนึงทุกคน ตรงนี้เขาเรียกว่า hood เนาะ เป็นที่ทำอาหาร เราจะเอาเตาแก๊สหกหัววางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอเตาทอด เสร็จแล้วมันเกิดปัญหาทุกคน hood เก่ามัน มันมันยี่สิบปีแล้วมันเกิดความเสื่อมทุกคนเกิดความเสื่อมยังไง เกิดความเสื่อมกับเอ่อร่องรอยที่มันอยู่ตรงนี้ กลากาวมัน กาวมันเสื่อมเสื่อมสภาพนะคะ เอ่อมิฉะนั้นเราจะต้อง เอ่อ ซีลใหม่ ใส่กาวอัดใหม่นะคะ ทุกทุกร่องทุกทุกขอบทุกแนวเลยนะคะจะต้องใส่กาวใหม่ ทุกขอบทุกแนวเลยกาวมันร่อนทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะ กาวมันร่อนออกเราจะต้องใส่กาวใหม่เนาะแล้วก็ เอาสแตนเลสหนึ่งชิ้นมากุข้างฝา แล้วก็สแตนเลสอีกหนึ่งชิ้นมากุผนังนะคะ แล้วก็จะมีกล่องขึ้นไป อันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องทำใหม่นะคะ เพราะว่า system ของถังดับเพลิงเนี่ย เขาไม่ให้เราผ่านเนาะแต่ว่าอุปสรรคมันถูกการแก้ไขทุกคน อุปสรรคมันคือมันคือพลังเลยมันคือ มันมันแก้ไขได้ทุกคนนะก็ก็เป็นอะไรที่แบบ fail อะเนาะนิดนึง เพราะว่ามันตรวจแล้วมันไม่ผ่าน แต่ว่ามันก็มีทางแก้ไขได้ ที่เราจะไปไปอีก moment นึงได้เนาะประมาณนั้นโอเค อันนี้ก็เป็น เป็นที่ทำอาหารแล้วก็เป็นกระจกสามด้าน อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นปัญหากับเราเลยว่า เราจะรับออเดอร์ช่องไหนช่องด้านหน้าช่องด้านข้างนะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็มาเป็นเอ่อ ตรงนี้ก็จะวางหม้อข้าวไฟฟ้าแล้วก็เอ่อ ตู้เย็นนะคะตู้เย็นอันเล็กๆเนาะวางใต้เคาน์เตอร์ก็จะเป็นกล่องที่เก็บของจุกจิกนู่นนี่นั่นเนาะประมาณนั้นนะ อันนี้ถังอันนี้จะเปลี่ยนใหม่ทุกคนถังเก่าเขาเป็นถังสูงเนาะอันนี้น่าจะอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรหรือเปล่านะทุกคนเป็นถังใหญ่เนาะอันนี้จะเปลี่ยนเป็น กล่องสี่เหลี่ยมยาวๆที่มันจะขแนบกับตรงนี้เลยนะ เวลาเราเดินเนี่ยมันจะไม่ไป ไปทำอะไรเขาเลยอะ่ะ อืม มันเวลาเราจะรับออเดอร์ข้างนี้หรือว่าเราทำงานเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาอย่างเงี้ย เท้าเราก็จะไม่ไปเตะ ที่ตรงถังตรงนี้เนาะจะทำประตูปิด ก็ประมาณนั้น อันนี้ไฟ ระบบระบบไฟหม้อแปลงก็มีสองอันก็คืออันนี้เป็นเป็น main แล้วอีกด้านหลังก็คือเป็น เป็น main จ่ายเป็น main จ่ายไฟตรงนู้นมีสองอันเนาะเป็นตู้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนอุ้ยห้านาทีได้ดั่งใจเลย ตรงนี้ก็จะเป็น system ของน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะระบบไดน้ำ ตรงนั้นก็จะเป็นที่กักเก็บน้ำที่กรองน้ำเขาเรียกว่า grease trap เนาะประมาณนั้นทุกคนก็ เอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าก็ซื้อมาครบหมดแล้วนะทุกคน อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ซื้อมาหมดละเหลือแต่ อันที่มันใหญ่ ๆ เลยก็คือ ติดตั้งเตาแก๊ส แล้วก็ที่ดูดควันในการทำอาหารเนาะ แล้วก็ต่อน้ำต่อน้ำนี่ไม่ยาก ต่อน้ำไม่ยาก แค่นั้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนนะ ขอบคุณกำลังใจมากๆเลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะ อันนี้ก็อัปเดตไว้แค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ใครที่รอชมคลิปอยู่ก็อ่ะชมคลิปที่ยังไม่ประสบความสำเร็จไปก่อนเนาะ ขอบคุณกำลังใจมากๆ คลิปนี้ไปแล้วนะ